มาดู GPX DC2 แต่งจากร้านแจ็คช็อปลาดพร้าว 71 กันครับ รายละเอียดของแต่งต่างๆ ก็ตามคลิปเลยครับสำหรับ GPX DC2 Hypertrek เป็นสกูตเตอร์สปอร์ตพรีเมียม City Style นะครับ ในขนาด 150 cc ที่มีราคาเปิดตัวที่ 73,500 บาท เรียกได้ว่าคุ้มค่ามากๆ กับดีไซน์ที่ได้มาและเทคโนโลยีที่ GPX จัดมาให้ เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ Hyper I ขนาด 149.6 cc 1 สูบ 4 จังหวะ Single Overhead Camshaft 4 วาล์วระบายความร้อนด้วยน้ำ ให้กำลังสูงสุดที่ 10.5 กิโลวัตต์นะครับ แล้วก็มีแรงบิดสูงสุดที่ 13.5 นิวตันเมตร หัวฉีด EFI ให้ดิสเบรกมาทั้งหน้าและหลังนะครับ พร้อมระบบ ABS ทั้งหน้าและหลังเช่นเดียวกัน คาลิปเปอร์เบรกหน้าเนี่ยแบบ Radial Mount มีระบบ Traction Control System ที่ปิดเปิดระบบได้ด้วยนะครับ มีหน้าจอสี TFT ขนาด 6 นิ้วเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชัน Carbit Live ได้ใช้ Mirror Screen ได้คือแชร์หน้าจอจากโทรศัพท์มือถือได้ ไฟส่องสว่าง LED รอบคันนะครับ ไฟหน้าเนี่ยจะเป็นโปรเจคเตอร์ กุญแจ keyless นะครับ รุ่นนี้ไม่ต้องกดกุญแจก่อนจะบิดสตาร์ทรถแล้วนะครับ สามารถเข้าไปใกล้ๆรถแล้วก็เปิดระบบของรถได้เลย ถังน้ำมันมีความจุถึง 8 ลิตรนะครับ แล้วก็ล้อหน้าเนี่ยมีขนาด 110/70 14 นิ้ว ล้อหลังมีขนาด 130 70 13 นิ้ว สำหรับคันที่เห็นนี่เป็นคันที่แต่งมาเต็มมากๆนะครับ ใครสนใจอยากแต่งแบบนี้ก็ไปที่แจ็คช็อปลาดพร้าว 71 ได้เลยครับ